ครับขออนุญาตพี่น้องอย่าจะคลิปนะครับเด้อคลิปนี้นะครับผม นะครับเอา เอาแม่ป้าลงมาวัดนะครับ นี่แหละครับบ้านบ้านจันร้อยสิบ่มีเมมครับก็เลยใส่ของฟ้อน แบบสมัยโบราณนะครับ นะครับนี่คืองานศพของ แม่ป้าจันร้อยนะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องคาบอยนะครับ เมื่อตอน ประมาณเที่ยงๆครับจันร้อยได้ลงคลิปให้แล้วนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ ซอยเหลือ นะครับ ปัจจัยมาให้น้องคาบอยนะครับตอนนี้ก็ได้ลงบัญชีหมายเลขบัญชีน้องคาบอยลงไปแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่า พวกเราคนก็ว่าบ่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอาจารย์ร้อยก็ กลับเป็นท้ายคลิปนะครับพี่น้องกับเบิงเบิงเบิง เบิงสีโดนๆเตือพี่น้องเพราะว่าช่วงแรกๆมันสีมั่วแต่ว่าหลังๆอาจารย์ร้อยซูมอยู่นะครับซูมให้มันเป็นชัดเจนอยู่สำหรับหมายเลขบัญชีของน้องคาบอยนะครับหรือจะได้กระทักทายมาทางอาจารย์ร้อยก็ได้พี่น้องนะครับ ทักมาทางเฟซหลอยวันแม่นโชว์ก็ได้นะพี่น้องเด้อนะครับคือจังพี่เล็กฟรีดอมนะครับก็ขอบคุณพี่เล็ก นะครับ ได้ให้มาห้าร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยสิเอาไว้ให้น้องเพิ่นนะครับ ได้น้องคาบอยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยสิเป็นตัวแทนมอบแทนพี่เล็กเด้อครับเด้อสำหรับพี่เล็กฟรีดอมนะครับอ่าเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับถือซะว่าอาจารย์ร้อยขอเป็น กระบอกเสียงให้กับน้องอ่านี่ไงน้องคาบอยเจอแล้ว คาบอยเอ้ย อันนี้ ของพี่เล็กฟรีดอมนะครับอ่าขอบคุณพี่เล็กด้วย ครับผมอ่าในของพี่เล็กเด้อ ครับผมเก็บไว้ให้
เดี๋ยวเอารูปไปไว้ก่อนครับ
เอออ่าไปไป รูปแม่ไปไว้ก่อน นะครับพี่เล็กกะ เพิ่นโอนมาทางบัญชีจานร้อยนะครับผมนะครับเพิ่นทักมา ทางไลน์จานร้อยทางเฟซนะครับจานร้อยก็เลยเอามาให้มอบให้น้องนะครับ ก็สิเป็นแบบโบราณจักหน่อยพี่น้องนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า บ้านจานร้อยบ่มีเมียนนะครับก็เลยใส่เป็นกองฟ้อนสมัยเก่า นะครับเนาะเบิ่ง อ่าแบบฮีตคองโบราณนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตอีกจักคลิปหนึ่งพี่น้องครับก่อนจะกลับสมเด็จนะครับส่งแม่ป้า ขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วจารย์ร้อยก็สิออกเดินทางไปอำเภอสมเด็จนะครับไปเฮ็ดงาน นะครับ นี่ก็อยู่อยู่วัดนะครับพี่น้องครับอยู่บริเวณวัด นะครับวัดบ้านจันลอยนะครับ นะครับผู้ใดเพิ่มเติมนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับคัน นะครับอยากร่วมกินท่าน นำน้องคาบอยนะครับเพราะว่าส่งคุณแม่ขึ้นสวงสวรรค์คุณแม่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ คุณพ่อก็เสียเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะครับบัดนี้ก็มาเสียคุณแม่อีกนะครับสำหรับน้องคาบอยนะครับเพิ่นก็เป็น ประมาณเด็กออทิสติกหรือว่า จังไดล่ะนะครับเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะพี่น้องนะครับเพิ่น ก็เรียนศึกษาอยู่โรงเรียนโสตศึกษามุกดาหารนะครับ อ่า ก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับสำหรับปีไส้นะครับปีเล็กฟรีดอมนะครับได้เบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยโอนมาผ่านบัญชีจารย์ร้อยจารย์ร้อยก็ได้มามอบให้น้องแล้วนะครับหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากซอยเหลือน้องมาเบื้องต้นนะครับพละร้อยสองร้อยหรือว่าพละสี่ห้าสิบ นะครับอยากผ่านทางบัญชีจารย์ร้อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อทักมาเฟซ ทักมาเฟซหาจารย์ร้อยก็ได้ครับเฟซร้อยวันแมนโชว์นะครับทักมาก็ได้พี่น้องเลยนะครับ จารย์ร้อยขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงแทนน้องก็แล้วกันเพราะว่าน้องบ่มีสื่อนะครับบ่มีสื่อทางโซเชียลนะครับเดี๋ยวจารย์ร้อยก็ขออนุญาตเป็นสื่อทางโซเชียลให้น้อง
ลูก กราบ
นะครับเนาะ
นมัสการพระคุณเจ้า พระครูอาทรธรรมาภินันท์วัดนนศิลาบ้านหมู่เขียวประธานฝ่ายสงฆ์
หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่ง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป
อยากเบิ่งเบอร์บัญชีก็กลับไปเบิ่งคลิปแรกที่จารย์ร้อยลงไปเมื่อประมาณเที่ยงนะครับ
พี่น้องพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วม
จารย์ร้อยได้ลงไปคลิปนึงแล้วนะครับ
งานฌาปนกิจของแม่จรแสงชมพู่
เนาะกันอยากโอนให้น้องคาบอยได้โดยตรงก็
นะครับ ถึงขั้นตอนที่ที่คนแรกนะครับ
ก็โอนให้เพิ่นได้แล้วก็ทักมาบอกจารย์ร้อยนำ
ขอกราบนิมนต์สามเณรหนาไฟนะครับขึ้นล่างหนาโต๊ะก่อน
นะครับจารย์ร้อยก็จะได้บอกน้องเพิ่นนะครับว่ามีผู้ใด
กราบนิมนต์เลยครับ
ซอยเหลือมาแน่นะครับ นะครับอันนี้คืองานศพแบบบ้านจารย์ร้อยนะครับพี่น้องบ้านนอกแน่จักหน่อย
สามเณรหนาไฟ
เนื่องจากว่า
สามเณรบวชใหม่
บ่มีเมรุนะครับมันสิเป็นกองฟ้อนนะครับใส่ฟืนเอาพี่น้องเอ้ย
พระท่านได้ยินนั่น
นะครับ
นิมนต์ครับล่างหนาศพ
เมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนลุงจารย์ร้อยเสีย
หลังจากสามเณรหนาไฟล่างหนาศพแล้ว
กะ ใส่กองฟ้อนในสี่คือกันนะครับพี่น้อง
ก็คงเป็นผู้นุ่งขาวห่มขาวนะครับขึ้นล่างหนาศพ ลุกเลยสามเณรนิมนต์ ลุกลุก
อันนี้คือขี้กระบองครับพี่น้องครับ ขี้กระบองเฮ็ดตามฮีตตามคองประเพณี นะครับ
เฮ็ดตามประเพณี
เฮ็ดตามประเพณีเนาะพ่อใหญ่เนาะครับผม การสูญเสียก็บ่มีผู้ใดอยากสูญเสียพี่น้อง
กับดอกประจันเฮาหยายเลยลูก
งานแบบนี้ก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดกับครอบครัวนะครับพี่น้องแต่ว่าก็
แต่มัน
ครับพ่อมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เลี่ยงว่าได้หรอก
<laughs> ครับผม ก็มีแต่
ถึงข่าวตายก็ต้องไหว้ชีวา
ครับผม
วาวาด
ครับให้สามเณรเพิ่นแล้วก่อนนะครับ
เมื่อถึงคาดชีวาต้องอาสัน
แม่นบ่แม่น
ผู้นุ่งขาวห่มขาวจังต่อนะครับ
ถึงข่าวตายก็ต้องไหว้ชีวาวัน
ครับ
เมื่อถึงวันไม่ทิ่มเหงือกยังเสือกตาย
นั่นเห็นว่า ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้อยู่ก็สู้ต่อไปทั้งหลานหน่อย ครับผม น้องคาบอยครับอ้ายอ้ายเพิ่นก็ บวชให้แม่นำนะครับนั่นครับผลผู้อ้ายเพิ่นก็บวชอยู่นะครับ ก็ถือว่าจะร้อยเปลี่ยนกระบอกเสียงให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับช่วยเหลือเบื้องต้นน้องมานะครับลางคนก็ว่าหมายเลขบัญชีมันมั่วๆนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งใหม่นะพี่น้องเด้อคลิปแรก
ครับสมณเณรนาไฟแล้วกลับเข้าสู่ที่นั่ง
ที่อาจารย์ร้อยลงไปแล้ว
นะครับ
มันก็มีหม่องชัดอยู่พี่น้องนะครับหมายเลขบัญชีครบทุกตัวอยู่พี่น้องนะครับ
ต่อไปก็เป็นผู้นุ่งขาวห่มขาว นะครับ หลังจากผู้นุ่งขาวห่มขาวล่างนาศพแล้ว
พี่น้องซูมเบิ่งก็ได้นะครับผมเพราะว่าอาจารย์ร้อย
ก็เป็นญาติพี่น้องเฮา
อาจารย์ร้อยได้ลงไปแล้วคลิปแรกนะครับ
เอาตามขั้นตอนพี่น้องเอออย่าอย่าเว้ารัดกันถ้าเว้ารัดกันผู้เฮ็ดงง
หรืออยากทัก อยากทักมาทางเฟซอาจารย์ร้อยก็
นะครับ เออ
ทักมาก็ได้พี่น้องครับเฟซร้อยวันแมนโชว์นะครับผมทักมานะครับ อยากโอนมาซอยน้องร้อยสองร้อยสี่ห้าสิบแล้วแต่จิตศรัทธา
ครับจิตอาสาเป็นผู้ยิ่ง
ครับพี่น้องครับถือซะว่า
นะครับเออเป็นผู้ยิ่งหลังจากผู้ใต้สมณเณรนาไฟลงแล้วหลังอาศพแล้ว
ซอยเหลือน้อง นะครับซึ่งพ่อกับบ่มีแม่กับบ่มีพี่น้องนะครับ
ที่นี่จิตอาสาเป็นผู้ยิ่งเฮ้านะครับเขาไปซอยจับนะครับย่านโต๊ะ
ข้าบอยครับไอ้ว่างานพี่เล็ก ว่างานพี่เล็กเพิ่นโอนมาให้ห้าร้อยก็เลยเอามาให้น้องแล้วนะครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งนี้ นะครับ
ขาดทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
ขาดเบิดทั้งสองเลยเอา ก็ยังว่าบ่มีบ่อยากให้เกิดแต่ว่าก็ต้องเกิดหอดว่าละเนาะคนเฮาเนาะซ้ำใบไม้นั่นละแห้งมากก็หล่นก็เหี่ยว
ครับเพิ่นว่านี่แหละครั้งสุดท้ายที่เฮาได้อยู่ร่วมกันเห็นหน้ากันก็คือขึ้นล่างหน้าศพไว้นะครับ ครับ
ขั้นตอนนี้คือ
ผู้นุ่งขาวห่มขาวผู้ใดล่างหน้าศพแล้วเขามาอยู่ที่
น้ำมะพร้าว เพิ่นเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านะครับผม
นะครับ
ขออนุญาตจารย์ร้อยบ่ขึ้นไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต
ครับเขามาเลยครับมาแล้ว
ถ่ายอยู่ข้างล่างพี่ละนะครับเนาะ
นะครับ
เพราะว่า <laughs> กล้องอาจจะถือขึ้นไปบ่ได้นะครับผมขออนุญาตเอาแค่เห็น ซ้ำนี้ นะครับบ่อยากขึ้นไปเทิงพุ่นนะครับเดี๋ยวจารย์ร้อยปิดกล้องแล้วจังสิไปล้างหน้าต่างหาก นะครับไปล้างหน้าของคุณป้าต่างหากนะครับเพราะว่า
ครับสำหรับผู้นุ่งขาวห่มขาวผู้เป็นจิตอาสาก็จะต้องเป็นผู้ยิ่ง
ต้องใส่น้ำ น้ำมะพร้าว นะครับน้ำมะพร้าวล้างนะครับ
นะครับ ผู้ชายเฮาอดไว้ก่อนเพราะว่าแล้วสามเณรแล้วนะครับเอาเป็นจิตอาสาผู้ยิ่ง
น้ำบริสุทธิ์
นะครับ จับใบย่านโต๊ะย่าน
นี่แหละครับไทยบ้านเฮาก็มาซอยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับหาฟืนหาหยังมา
นะครับผู้ล่างนาศพแล้วก็เขามาครับพี่น้องเขามาอยู่ด้านในมันจังอยู่ในโฮม
นะครับเพื่อจะทำ ประชุมเพลิงนะครับ
นะครับ
แล้วก็ทางด้าน พระสงฆ์เพิ่นก็สิทำท่านทำทำส่วนของ ทางเทศนะครับทาง
ครับญาติพี่น้องนะครับกราบเรียนเชิญนะครับขึ้นล่างนาศพ
อีหยังละเพิ่นเอิ้นนะครับ เทศอ่า
พี่น้องอ้ายไส้นะครับของผู้ไหว้ชนทั้งที่
บังสกุลนะครับผม นะครับ จักหน่อยก็สิมีการทอดผ้าบังสกุล
มาจากที่อื่นก็ขอกราบเรียนเชิญครับขึ้นล่างนาศพ
แล้วก็ ประชุมเพลิงนะครับแล้วก็สิมีอ่านประวัตินะครับมีโฆษกในงานนำนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับน้องคาบอยก็กำลังจะขึ้นไปล้าง ล้างหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ให้น้องคาบอย นี่ครับเพิ่น เป็นคนแบบบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้องนะครับสำหรับ
ครับเอาทำเป็นพิธีนะครับพี่น้อง เอ่อลาด
น้องคาบอยนะครับ
พื้นได้ ล่างนาศพน้ำนะครับ แต่ยังไงก็ยังให้รุดมือนะครับเป็นกระบอก
อืมจับไปเด้อจับไปเด้อ
น้ำ ก็ดีเป็นบักพร้าวก็ดีนะครับ
ฮับแน่ว่าสันว่าฮับเพิ่นแน่ฮับเพิ่นแน่ เออ โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเอาบ่อยากให้เกิด ก็ต้องเกิดคือเพิ่นว่า นะครับ เฮ็ดจังไดแล้ว หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะความเปลี่ยนความตายบ่ว่าเพิ่นว่าโตนะครับก็มีแต่ให้กำลังแรงใจกันพี่น้อง นะครับผู้อยู่ก็สู้ต่อไป นะครับ
อ่าครับการเพื่อนญาติพี่น้องนะครับอ่าคุณร่างนาศพ นะครับต่อคิวไว้มันแดดอ่าเข้าก็จะได้เกินกว่าสิ่งใด
เอาเดี๋ยวให้น้องคาบอยหาหมายเลขบัญชีอีกจักรอบพี่น้องครับ
ดวงใจแม่อยู่ไว้เพื่อลูกเออ
ว่างานแฟนคลับ เอฟ ซี ตีติ่งมานะครับคลิปก่อนหน้านี้ว่า หมายเลขบัญชีมันอยากเบลอแน่จักหน่อยนะครับปแนมบ่เห็นนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตให้เนาะ อันนี้คือ
ครับแล้วลงมานะครับเอาญาติพี่น้อง
หมายเลขบัญชีน้องคาบอย
เพิ่มแสงบ่ครับ
เข้าผู้ที่ว่าท่านในร่างนาศพ
ครับผม
กับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวเด้อ นี่ครับพี่น้องหมายเลขบัญชี อ่านี่ครับชัดเจนบัดนี่ ครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับนี่เด้อครับเด้อหมายเลขบัญชีครับพี่น้อง โอนให้น้องได้โดยตรงเลยนะครับชื่อว่าอะไรนะ
นายธานีทองนำ
นายธานีทองนำนะครับนี่นะครับเด้อออมสินครับพี่น้อง
ครับในช่วงล่างนาศพนี่นะผมอยากอ่านไล่น้ำผู้ที่เป็นเกียรติรับทอดผ้าบังสุกุลเพื่อพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แม่ตอนจันท
ธนาคารออมสิน นะครับ นายธานีทองนำซื้อน้องคาบอยพี่น้องครับผู้ใด
นะครับ
อยากซอยเหลือน้องนะครับผมก็
หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเข้าบัญชีนี่เลยนะครับนี่ครับ
บ้านหนองคูนนายไพบูลย์สารจิตท่านได้รับเกียรติทอดผ้าบังสุกุล
ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ
สองนายบุญหนาทองน้ำ
บางหันบ่ชัดปานใดนะครับคลิปนี้คือสิชัดอยู่ดอกเอา
ทอดผ้าบังสุกุลสี่นายสมคิดทองผุยทอดผ้าบังสุกุล
ตามนี้เลยพี่น้องเด้อ นะครับธนาคารออมสินนะครับนายธานี
ห้า นายสกลท่องน้ำทอดผ้า
ธานีทองนำเด้อพี่น้องเด้อ
บังสุกุล
ฮะ
นายท่องชูญาติทอดผ้าบังสุกุลแม่เพชรชูญาติทอดผ้าบังสุกุล
อ้าวโอเคน้อง นะ ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณพี่เล็กเนาะ
คุณพ่อเสถียรเลี้ยงแกทอดผ้าบังสุกุลนายสำริดท่องผุดผุย
พี่เล็กโอนมาก่อนหมู่เลยเลยพี่เล็กนี่ เราโอนมาก่อนหมู่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง พี่คำเกิงกันเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นกาดสีซอยมาอีกเนาะเอา
ทอดผ้าบังสุกุล คุณพ่อโพ
บ่ได้บ่ได้บังคับพี่น้อง
ชินโคตพงศ์
นะ
ทอด
ครับผม
ครับเพียงแต่ว่า
ผ้าบังสุกุลคุณพ่อศรียาดวงศรี
ผู้ใดอยากซอยเหลือเนาะเบื้องต้นเนาะเออ
ครับผม
เป็นผู้ได้รับเกียรติทอดผ้าบังสุกุล
เอา เมื่อใดสิไปโรงเรียนบัดนี้
นายดาวโมหาผู้ช่วยผู้ใหญ่
ยังบ่รู้คือกันครับ
บ่ทันได้เปิดเทอม
บ้านหมู่สิบสองได้รับเกียรติทอดผ้าบัง
เปิดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ไป
โอ้บ่ทันได้ไปแล้วงานแม่ก่อนเนาะ
สุกุล
ครับ
คุณครูประพันธ์ขันธวิชัย
เออเอาโอเค ขอบคุณหลายๆเนาะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับเอฟ
คุณครูพี่เลี้ยงเด็ก
ซีนะครับผมน้องคาบอยนะครับเป็นกำลังใจให้
บ้านหนองคูน หมู่สิบสอง ได้รับเกียรติทอดผ้าบังสุกุล
คือเก่านะครับพี่น้องครับ อ่ะบาดนี้ก็ทำ
คุณครูจันไทยจันทมาได้รับเกียรติทอดผ้าบังสุกุล
ภารกิจต่อเนาะ โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเลยนะครับ
คุณพ่อใจท่องน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าคุณป้าก่อนบัดนี้นะครับ
รับเกียรติทอดผ้าบังสุกุล
อนุญาตจบคลิปสำเร็จแล้วพี่น้องเด้อนะครับ
นางทิพย์จันทร์ชมพูได้รับเกียรติทอดผ้าบางสกุล
ขอบคุณสำหรับผู้มีจิตศรัทธาสุขุสุคนครับพี่น้องครับที่
นะครับที่ผมอยากในนามตรงนี้ท่านก็มีความพร้อมนะครับในลำดับขั้นต่อไป
ซอยเหลือน้องนะครับเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนะพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าจน
ครับพี่น้องที่
ลำลำรวยๆสุขุสุคนครับ
ยังบ่ได้ร่างหนาศพกราบเรียนเชิญครับ